เก่งมาก
สวัสดีค่ะพี่พี่ใหม่
วันนี้วันเกิดน้องเอ๋ยนะคะ
ใช่ไหม ใช่เหรอ
ใช่เหรอคะ
ไอมิเนียน
มินเนี่ยน สวัสดีค่ะพี่พี่ก่อนเนี่ย เร็ว
มองมองมองกล้องสิคะ
ๆ โอ้โห
จอยลองเปิดนั่นดูซิจอย
จะพิมพ์หายพิมพ์ไงวะ
จอยลองลองดูสีโพดำ
ฮะ
อร่อยไหมคะ
ไม่ชอบไอ้ตัวนั้นที่มันทำเป็นกระเทยอ่ะ
อร่อยไหมคะ หน้าไม้พี่ๆดูหน่อย ว้าว
หมายเลขสี่
ว้าว เอา กินดีๆค่ะ กินดีๆยัมมี
ดำ ดำ
เอาแล้วเปลี่ยนเป็นภาษาไทยไงวะ
search มันไม่มีภาษาไทย
อืม
นะนาง search ส่วนตัว
มีภาษาไทยก็มี
กดตรงไหนแล้วภาษาไทย ตั้งค่าเหรอ
แต่ แต่ไม่รู้เขาทำยังไง นั่นไงโพดำอ่ะสี่โพดำอ่ะเลื่อนลงเลยสี่อันที่สามอ่ะ
อ่าเห็นไหม เออเพราะว่านาง search อยู่
วันนี้แกเนี่ยแกมาเปล่าวะรู้แต่วันเกิด
อ่า เอาไหนอ่ะ
ไหนก็ไม่รู้
แต่อันนี้เอาไปกินกับนั่นก่อนนะแม่
มาถามพี่นิกครับ
อันลูกเสือนี่น่าจะสนุก ดาวไม่เยอะเลย
ไอซ์แลนด์
ก็เล่นกันนะ
อะไรนะคะไปไหนนะคะ
ไอ้ไปเล่นกับน้องนม
ได้ดู
อ่ะบ๊ายบายพี่ๆก่อนมานี่ก่อน
กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
รู้ดี